ทัพอังวะคนหนึ่งที่มีส่วนในการยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ในศึกคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ค่ะ ในอดีตกล่าวกันว่าหากแม่ทัพอังวะคนหนึ่งไม่ป่วยตายไปซะก่อน บางทีการขอเจรจาหย่าศึกระหว่างอังวะกับอยุธยาอาจจะเป็นไปได้ด้วยดีกว่าแม่ทัพที่แข็งกร้าวอย่างเนเมียวสีหบดี ซึ่งเป็นแม่ทัพคุมทหารอังวะมาทางทิศเหนือในสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่2แม่ทัพอีกคนที่มาป่วยตายนั้นได้คุมทหารมุ่งตรงมาจากอังวะ แม่ทัพคนนี้มีอำนาจมากกว่าเนเมียวสีหบดี แม่ทัพเหนือ เพราะน่าจะอาวุโสมากกว่า และเป็นบุคคลที่เป็นชนชั้นที่สูงกว่า มีนามว่ามังมหานรธา พม่าเรียกโปแมง หรือโปมัง เป็นหนึ่งในขุนพลเอกของรัชกาลพระเจ้ามังระ มังมหานรธา ถือเป็นแม่ทัพที่มีความสามารถตามบันทึกพม่า เพราะเขามักจะเป็นตัวเลือกแรกๆ ที่พระเจ้ามังระทรงเลือกใช้งาน โดยไม่คำนึงถึงอายุที่มากของเขา เหตุนี้ในศึกคราวเสียกรุงครั้งที่2ถึงแม้จะไม่มีเชื้อพระวงศ์ของอังวะมาบัญชาการรบ แต่ถ้ามองกันอีกมุม มังมหานรธานี้ล่ะค่ะ ที่เขามีสถานะเป็นขุนนาง แต่ก็ประหนึ่งกับเป็นเชื้อพระวงศ์ในราชสำนักอังวะ และยังเป็นคนที่มีอายุมาก เป็นที่เกรงใจต่อขุนนางทุกฝ่าย อีกทั้งยังมีผลงานจำนวนมากในรัชกาลก่อน